ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับการ์ตูนหนึ่งเรื่องครับ ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์นะครับ หรือวันแห่งความรักนั่นเองฮะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อนรับให้ตรงกับเทศกาลก็คือเรื่องนี้เลยครับนะฮะ เรื่องนี้ภาษาอังกฤษอ่านว่า โอเร่ โมโนกาตาริ <laughs> ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ชื่อภาษาไทยก็คือไม่หล่อแต่เร้าใจนะครับ เรื่องนี้เป็นการ์ตูนเก่าแล้วนะครับ น่าจะเก่ามากแล้วด้วยนะครับ ผมซื้อมายกชุดนะครับ ตอนที่มันลดราคานะฮะ แต่ว่าสภาพก็ยังดีอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นแนว Love Comedy นะครับ ก็คือแนวเขาเรียกว่ามีตลกมีมุกแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนั่นเองนะครับ ในตัว เรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมดชุดนี้นะฮะจะมีทั้งหมด สิบสาม เล่มจบ นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่ สันปกเนี่ยเป็นสีชมพูหวานแหววมากเลยนะฮะนี่เข้ากับช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์จริงๆนะฮะ นะครับ เอ่อจะบอกว่า เนี่ยครับผมซื้อยกชุดมามันจะมีแต้มสันนะฮะซึ่งถ้าใครไม่ซีเรียสก็ ก็ ซื้อเถอะนะครับ จริงๆเรื่องนี้ผมอ่านแค่เล่มเล่มแรกเล่มเดียวนะครับ เล่มอื่นเนี่ยผมยังไม่ได้แกะเลย ยังไม่มีเวลาอ่านนะครับ แต่ว่าอ่านไปเล่มแรกเล่มเดียวเนี่ยครับ ก็ให้ความรู้สึกถึง แนว love comedy ที่มัน ทำให้หัวใจมันฟูครับ อ่านแล้วมันอมยิ้มอ่านไปแล้วก็ยิ้มไปนะครับ ใน moment ต่างๆของตัวพระเอกกับนางเอก ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องนี้ อย่างเรื่องชื่อเรื่องเลยก็คือไม่หล่อแต่เร้าใจนะครับ ตัวพระเอกเนี่ย ไม่หล่อครับ นะฮะถ้าดูจากตัวพระเอกคือคนไหนคือคนที่อยู่ ตัวกลางเนี่ยนะ ตัวกลางเนี่ยไอตัวที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยเนี่ยคือพระเอก นะครับ พระเอกเนี่ยไม่หล่อนะครับ แต่ว่า แต่ว่าเป็นคนดีเป็นคนที่จิตใจดี นะครับ ก็คือเอ่อพูดง่ายๆก็คือเป็นคนดีอ่ะอ่ะนะฮะแล้วก็จะมีเพื่อนสนิท คนหนึ่งก็คือ ไอ้คนที่อยู่ข้างๆนั่นแหละนะครับ เป็นเพื่อนสนิทที่ ทั้งหล่อทั้งเท่นะครับ แล้วก็นางเอกเนี่ยนางเอกน่ารัก นะครับ ผมอ่านแค่เล่มเดียวอ่ะเดี๋ยวให้ดูปกทีละเล่มไปก่อนนะฮะอันนี้คือเล่มที่สองนะครับ อันนี้คือเล่มที่สามนะก็เนี่ยเนี่ยนี่คือตัวพระเอกนะ อ่าเล่มที่สี่อันนี้เป็นตัวเพื่อนเขานะครับ เล่มที่ห้าเล่มที่หก อ่าเล่มที่เจ็ดเล่มที่แปด อ่าเล่มที่เก้า เล่มที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สุดท้ายเล่มจบเล่มสิบสาม อ่าทั้งหมดนี้นะครับสิบสามเล่มก็ ถือว่าไม่ได้ เยอะเกินไปแล้วก็ ก็ไม่ได้น้อยนะครับถ้าสิบกว่าเล่มนี้ก็โอเค เนื้อเรื่องก็น่าจะ มีให้ติดตามเยอะพอสมควรนะครับจริงๆเนื้อหาก็เป็นแนวสคูลนะครับแนวเอ่อเด็กมัธยมปลายในโรงเรียนแล้วก็มีความรักนะครับ แต่ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าตัวพระเอกเนี่ย มันไม่ใช่คนหล่อไงนะครับ ในตัวเนื้อเรื่องมันอาจจะมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามา ระหว่างทางความรักของเขานะฮะอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้รายละเอียดเนื้อหามากนะครับเพราะว่า ก็อ่านไปแค่เล่มเดียวนะครับวันนี้ก็จะมา พูดให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันนะครับว่าเนื้อหาในเล่มที่หนึ่งเป็นยังไงนะครับคงไม่พูด หมดทุกอย่าง <laughs> นะครับ เอออ่ะ โดยรวมแล้วก็คือเนี่ยครับมันก็เนื้อเรื่องก็น่าจะดำเนินอยู่ที่ตัวละครหลักสามตัวนะครับก็คือพระเอกเนี่ยชื่อทาเคโอะนะครับส่วนเพื่อนที่เป็นคนหล่อๆเนี่ย ชื่อว่า สุนาคาวะนะครับแล้วก็นางเอกน่าจะชื่อยาโมโตะนะครับถ้าจำไม่ผิด นะฮะตัวสุนาคาวะเนี่ยทั้งหล่อทั้งเท่มีผู้หญิงมาชอบตึมเลย นะครับ ซึ่งแตกต่างกับตัวทาเคโอะมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเขาหน้าตาไม่หล่อไงก็ไม่ค่อยมีใครมาชอบนะฮะ อ่ะเรามาเปิด ดูข้างในกันดีกว่านี่ก็อย่างที่บอกเป็นหนังสือเก่าก็ประมาณนี้นะครับข้างในก็เป็นกระดาษธรรมดา ไม่ได้มีอะไรนะฮะ ตัวพระเอกกับ เอ่อเพื่อนเขานะครับเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับเดี๋ยวก็เป็นชื่อแล้วกันเนาะเป็นพระเอกชื่อทาเคโอะ นะครับเพื่อนชื่อสุนาคาวะ นะฮะ ตัวพระเอกเนี่ย ไม่ได้หล่อ ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็มักจะอกหัก ตลอดเลยนะครับซึ่งแตกต่างกันสุดขั้วกับสุนาคาวะเลยนะครับเพราะว่าสุนาคาวะเนี่ยจะมีผู้หญิงมาบอกรักตลอด นะครับมาสารภาพรักโน่นนี่นั่น แต่ว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือสุนาคาวะเนี่ยจะปฏิเสธผู้หญิงทุกคนเลยครับที่มาสารภาพรักกับเขา นะฮะซึ่ง ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ แต่เดี๋ยวก็จะรู้นะเดี๋ยวเขาจะเฉลยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ตัวพระเอกเนี่ย ไม่มีใครมาชอบไม่มีใครมาบอกรักนะครับ แล้วก็คอยเห็นตลอดว่าเฮ้ยไอ้สุนาคาวะเนี่ยมันปฏิเสธผู้หญิงที่มาสารภาพรักกับมันตลอดเลยวะ นะครับซึ่งตัวเองก็รู้สึกสงสัยแปลกใจอยู่แหละว่าเอ้ยทำไมวะนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้อิจฉานะ คือตัวพระเอกทาเคโอะเป็นคนดีจริงๆนะครับจิตใจดีมากคิดแง่บวกคิดดีทุกอย่างเลยนะครับ อย่างอ่าตอนนี้ที่ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เนี่ยก็มีคนแก่เดินผ่านมาก็จะลุกให้นั่งนะครับ แต่โดน โดนเมินครับ โดนเมินใส่อะไรแบบนี้ <laughs> นะครับ ก็คือเป็นคนดีแหละนะฮะ แต่ก็จะมีสถานการณ์ที่แบบ เอ่อทำให้เขาแบบรู้สึก รู้สึกว่า เอ้ย เขาแบบ ไม่ได้แบบเป็นคนเด่นขนาดนั้น หน้าตาก็ไม่ดีอะไรเงี้ยนะ ก็แต่ก็น้อยใจตัวเองเล็กๆนะ แต่ก็ไม่ได้แบบถือโทษอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ไปเจอเอ่อนางเอกนะครับ ในช็อตนี้เนี่ย ตอนที่เจอนางเอกก็คือ นางเอกโดนโรคจิตบนรถไฟลวนลามอยู่นะครับ ก็เลยเข้าไปช่วย นะฮะ ก็เลยได้เจอกับนางเอก นางเอกก็พูดขอบคุณ แล้วก็ ใน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยนางเอกครั้งที่หนึ่งนะครับ โดยตัวทาเคโอะเป็นคนไปช่วยเนาะ แต่ว่าในสถานการณ์นั้นก็คืออยู่ด้วยกันสามคนนะ ตัวสุนาคาวะก็อยู่ด้วย ทีนี้ตัวนางเอกนะครับ คุณยาโมโตะเนี่ยก็ มาขอบคุณ เออ ก็คือมาขอบคุณกับที่ ได้ช่วยไว้บนรถไฟนะครับ ก็มาหา มาหาเลยนะ ตัวพระเอกเจอปุ๊บก็ ชอบเลยครับ นางเอกน่ารักนะครับ นางเอกน่ารัก ตัวทาเคโอะเนี่ยชอบ นะ รู้เลยว่าตัวเองชอบ ไอตัวเพื่อนเนี่ย ไอสุนาคาวะเนี่ยแอบมองอยู่ ก็รู้ครับว่าทาเคโอะเนี่ยน่าจะชอบแล้วแหละ อ่า คือเป็นเพื่อนสนิทอะรู้ใจกันนะครับ พอเห็นท่าทางของทาเคโอะปุ๊บก็ เลยจะขออ่ะปลีกตัวออกไปนะครับ อยากจะขอกลับบ้านแล้วนะ เพื่อที่จะแบบ เขาเรียกว่า เปิดโอกาสนะครับ ให้ทั้งสองคนได้คุยกัน แต่นางเอกเนี่ย ก็หันหันมาบอกตัวสุนาคาวะว่าจะกลับแล้วเหรอ ก็คือเหมือนคล้ายๆ เหมือนจะลังเอาไว้ว่าให้อยู่ด้วยกันก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ในมุมมองเนี้ยตัวทาเคโอะเนี่ย ก็สังเกตเห็นสถานการณ์นี้ก็คิดไปเลยครับว่าตัวยาโมโตะเนี่ยน่าจะชอบสุนาคาวะแน่ๆ นะฮะ ด้วยแบบว่าเอ้ย พอสุนาคาวะจะกลับ ก็แบบมาลังตัวเอาไว้บอกให้อยู่ด้วยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวทาเคโอะเนี่ยมันไม่มีทางคิดได้เลยว่า ยามยาโมโตะจะมาชอบตัวเขาเอง น่าจะชอบเพื่อนแน่ๆ น่าจะชอบสุนาคาวะแน่ๆนะครับ ก็เลยปักใจเชื่อไปแบบนั้นแหละนะครับ แต่จริงๆแล้วนะยาโมโตะเนี่ยชอบทาเคโอะนะฮะ เออ จริงๆแล้วอ่ะเขาชอบตัวพระเอกนะ แต่ตัวพระเอกอะคิดว่าตัวเองหน้าตาไม่หล่อไง นะครับ สู้เพื่อนไม่ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนมาชอบเลย นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยสองคนนี้น่าจะชอบกันแน่ๆ นะฮะ อันนี้ก็เป็น ช็อตหนึ่งที่ เป็นจุดที่แบบว่าเฮ้ย เหมือนเหมือนรักสามเศร้าหักเหลี่ยมโหดนะ คือตัวพระเอกอะทาเคโอะอะชอบนางเอกไปแล้วไงชอบยาโมโตะไปแล้วไงแต่ว่าพอเห็นว่าเฮ้ยยาโมโตะน่าจะชอบเพื่อน นะชอบน่าจะชอบสุนาคาวะตัวเองก็จะหลีกทางให้ ก็จะช่วยเชียร์ช่วยดันช่วยแบบ เอ่อทำให้สองคนเนี้ยได้รักกันได้คบกัน นะครับ อ่าในตอนที่ นางเอกกลับเนี่ยเขาลืมโทรศัพท์ไว้ก็เลยนัดกันว่าจะ มารับคืนนะครับ แล้วตัวทาเคโอะเนี่ย ไม่ได้ไปคนเดียวก็คือพาสุนาคาวะไปด้วย นะครับเพราะว่าในใจคิดว่าเฮ้ย ตัวยาโมโตะน่าจะชอบสุนาคาวะก็เลยพาสุนาคาวะไปด้วยก็คือเหมือนช่วยเพื่อนอะให้ได้แบบ ไปเจอกัน นะครับ ด้วยความคิดของตัวเองนะว่าน่าจะชอบกันทั้งทั้งที่ตัวเองอ่ะก็ชอบนางเอกอยู่ เห็นไหมครับเขาเป็นคนจิตใจดีขนาดไหนก็จะ เสียสละให้เพื่อนนะนะฮะ นะครับอันนี้ก็ไปเจอกันที่สวนสาธารณะอ่าไปนัดรับโทรศัพท์อะไรกันเรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวสุนัขวะก็พูดขึ้นมาว่า ผู้หญิงคนนั้นท่าทางเป็นคนดีนะอ่านะครับ เออชมนางเอกนะครับเพราะว่านางเอกก็น่ารักจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นคนดีแหละนะฮะ ก็เลยชมขึ้นมา ตัวพระเอกเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ย อันนี้มันแปลกแล้ว เพราะว่าทุกทีเนี่ยไม่เคยชมผู้หญิงมาก่อนเลย หรือว่ามีผู้หญิงมาสารภาพรักก็ปฏิเสธตลอดเลยทำไมถึงชมยาโมโตะอ่า นะครับ ตรงนี้เนี่ยพระเอกก็มีความคิดว่า แสดงว่า ตัวสุนาคาวะก็ชอบยาโมโตะด้วยแน่ๆ อ่าจากตอนแรกที่คิดว่ายาโมโตะชอบสุนาคาวะแต่ยังไม่แน่ใจว่า สุนาคาวะจะชอบไหมเพราะว่าทุกทีเนี่ยจะปฏิเสธผู้หญิงที่จะมาสารภาพรักตัวเองทุกคนเลย นะครับแต่พอสุนาคาวะพูดชมมาว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีนะ ทีนี้ ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งปักใจเชื่อเลยว่า สุนาคาวะก็ชอบยาโมโตะด้วย นะครับทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ย จะคอยช่วยเหลือ นะครับให้สุนาคาวะกับยาโมโตะเนี่ย ได้คบกันได้เป็นแฟนกันนี่นะฮะ ก็เลยถามสุนะเลยบอกมีแฟนหรือยังอ่าสุนาคาวะบอก ยังไม่มีนะครับ ก็เลย พยายามพูด ให้รู้ว่าเฮ้ย ยาโมโตะเนี่ยชอบอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามจะบอกพยายามจะช่วยเพื่อนนะครับแต่หารู้ไหมไอ้ตัวสุนาคาวะเนี่ยรู้นะครับว่ายาโมโตะเนี่ย ไอ้ทาเคโอะชอบยาโมโตะใช่ไหมแล้วก็รู้ด้วยว่ายาโมโตะอ่ะก็ชอบทาเคโอะเหมือนกันนะครับแต่เขาไม่บอก เออเขาไม่บอกให้รู้เหมือนกับจะพยายามให้ให้รู้กันเองให้บอกกันเองนะครับ ทีนี้ก็มีอยู่ ครั้งหนึ่งที่ตัวนางเอกก็ ให้มาหาอีกให้มาเจอกันอีก นะครับเหมือนกับจะทำขนมมาให้กิน นะฮะเป็นการขอบคุณอะไรเงี้ย ตัวทาเคโอะก็พาสุนัขวะไปอีกเออ นะครับไม่ได้ไปคนเดียวก็พาเพื่อนไปด้วยอ่าก็คือไปเจอกันทีไรก็ไปเจอกันสามคนนะครับโดยตัวทาเคโอะก็คิดว่าเอออยากจะพาสุนัขวะเนี่ยไปเจอยาโมโตะคือให้สองคนได้เจอกันนะครับ ทีนี้ในครั้งนี้นะครับก็ ตัวสุนัขวะเนี่ย ก็จะสร้างสถานการณ์ให้ตัวทาเคโอะกับยามาโตะได้อยู่ด้วยกัน นะครับก็ เลยปลีกตัวออกไปซื้อน้ำนะครับทั้งสองคนก็เลยได้มีแบบมีโมเมนต์หวานๆนิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่ได้แบบชัดเจนนะแต่ตัวตัวนางเอกก็แบบเออให้กินขนมมีไส้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะ จนขากลับนะครับขากลับกำลังจะแยกย้ายแล้วนะครับกำลังจะแยกย้ายกลับตัวยาโมโตะเนี่ยเดินไปเนี่ย ไอตัวเสาที่อยู่ข้างทางมันจะล้มลงมานะครับ ตัวพระเอกก็เข้าไปช่วยไว้นะฮะ ตัวทาเคโอะเข้าไปค้ำเอาค้ำไอเสาที่จะล่วงมาทับเอาไว้ นะครับแล้วก็คิดว่า ตัวเองเนี่ย จะช่วยสองคนนี้นะครับแล้วก็ <laughs> คือในหัวก็คิดไปต่างๆนานานะครับว่าเออพอ เราเข้ามาดันไอเสานี้ไว้เนี่ย ทำให้สองคนปลอดภัยแล้วก็คือเขาก็จะเดินไปกันสองคนอะไร <laughs> ก็คือคิดอยู่ในหัวนะว่าตัวเอง ทำแบบนี้แหละดีแล้วสองคนนี้จะได้แบบเอออยู่ด้วยกันรักกันอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่นะครับ คือทั้งเพื่อนทั้งตัวยาโมโตะทั้งสุนัขวะก็เข้ามาช่วยครับ นะฮะ แล้วตรงช็อตนี้นะครับตัวพระเอกเนี่ยมีแผลเกิดขึ้นนะครับจากการที่เราไป ค้ำเสานะครับ ตัวนางเอกก็เอาพลาสเตอร์ยามาแปะให้นะฮะ <laughs> เท่านั้นแหละนะครับอาการพระเอกออกเลยนะฮะก็คือเขินนะครับทำอะไร ไปเชิญโดนเอ่อเดินชนเสาบ้างตกท่ออะไรก็คือเป็นมุกตลกที่แทรกเข้ามานะครับ ทีนี้ อีกครั้งหนึ่ง ตัวนางเอกเนี่ยตัวยาโมโตะเนี่ยขอร้องเลยบอกว่าเฮ้ย มาคนเดียวได้ไหมอ่าอย่าพาสุนัขวะมาด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เจ้าตัวเนี่ยก็คิดไปว่าตัวยาโมโตะน่าจะมาปรึกษาเรื่องความรักหรือเปล่าว่าเอ้ยอยากจะสารภาพรักกับสุนัขวะจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ อ่าทีนี้พอไปเจอกันนะครับ ตัวนางเอกยาโมโตะเนี่ยก็ก็คือทำขนมมาให้นะครับทำขนมมาให้กิน นะฮะตัวทาทาเคโอเองก็บอกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ ยาโมโตะสวยเป็นพิเศษนะ นะฮะ นี่ก็คือเจ้าตัวเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับก็คือยังคิดว่าเฮ้ยตัวยาโมโตะน่ะจะชอบสุนัขวะอยู่นะครับคงจะแบบไม่มาทำอะไรเพื่อ เพื่อตัวเองอะนะครับทั้งๆที่ตัวยาโมโตะเองเนี่ยตั้งใจที่จะ เหมือนมาวันนี้เพื่อจะสารภาพรักนะครับแต่ว่าตัวทาเคโอเองเนี่ยไปพูดเชียร์ให้กับสุนัขวะ มากขึ้นกว่าเดิมก็คือเหมือนพูดเชียร์เพื่อนว่าเอ้ยสุนัขวะเนี่ยยังไม่มีแฟนนะเขาเป็นคนดีนะอย่างงู้นอย่างนี้ เหมือนกับ ยังไงอะ คือถ้าถ้าเข้าใจความรู้สึกก็เหมือนกับว่าตัวนางเอกเนี่ยตั้งใจที่จะมาหาทาเคโอะแต่ตัวทาเคโอะเองคิดว่านางเอกเนี่ยจะมาปรึกษาเรื่องสุนัขวะ ก็เลยพูดเชียร์ไปปรากฏว่านางเอกก็คือร้องไห้ นะครับร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะครับร้องไห้วิ่งหนีไปเลย ตัวทาเคโอะก็ยังไม่รู้อีกนะครับยังซื่อบื้ออยู่นะครับรีบวิ่งกลับมาที่บ้านแล้วมาถามเพื่อนว่านายทำอะไรยาโมโตะใช่ไหม <laughs> ทำไมยาโมโตะถึงร้องไห้ นะครับ ทีนี้ตัวสุนาคาวะไม่ไหวแล้ว นะฮะ ก็เลยบอกไปเลยว่าไอตัวไอตัวทาเคโอะเนี่ยบอกว่า ก็เพราะเขาชอบนายไม่ใช่หรือไงเลยร้องไห้ตัวสุสุนาคาวะบอกไม่ไหวแล้วต้องบอกแล้ว เขาชอบนายไม่ใช่หรือไงนายต่างหากอะไรที่โง่นะครับไม่รู้ตัวสักทีเลยว่ายาโมโตะชอบตัวเองนะฮะ ตัวทาเคโอะไม่เชื่อครับ ให้ตายยังไงก็ไม่มีทางเชื่อนะครับไม่มีทางเชื่อว่า ยาโมโตะจะมาชอบตัวเองได้ มันต้องชอบสุนัขวะสิวะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านายมันเท่ไงนะฮะสุนัขนายมันเท่นะ นะครับก็คิดว่าชอบเพื่อนน่ะเพราะว่าเพื่อนมันทั้งหล่อทั้งเท่นะครับเพื่อนบอกว่าไงเพื่อนบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกนายเองก็เท่เหมือนกันนี่เป็นไงฮะ แม่ช็อตนี้มันน่าเป็น บี แอล แต่ไม่ใช่นะครับนี่คือเพื่อนสนิทที่เขารู้อ่ะคือสุนัขวะเนี่ยรู้หมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าต้องการที่จะให้เพื่อนเนี่ย รู้ด้วยตัวเองบ้างนะครับไม่ใช่ว่าซื่อบื้ออยู่แบบนี้นะฮะให้ดูคนออกบ้างว่าใครชอบเราใครไม่ชอบเรานะครับเพราะจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยด้วยความเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยสุนัขวะจะเห็น เห็นตลอดเลยว่าตัวทาเคโอะชอบใคร นะครับ แล้วไอ้ผู้หญิงที่ทาเคโอะไปชอบเนี่ย ส่วนใหญ่ทุกคนนะ เออทุกคนเลยแล้วกันทุกคนเนี่ยก็จะมานินทาลับหลังนะครับพูดไม่ดีกับทาเคโอะเพราะว่ามันไม่หล่อไงนะครับไปชอบใครใครเขาก็ไม่ชอบเขาก็มานินทาลับหลัง ตัวสุนัขวะเนี่ยเห็นมาตลอดนะครับ แล้วก็บอกว่า เอ่อผู้หญิงที่ นายไปชอบเนี่ย มาแอบว่าแอบนินทาซุบซิบกันลับหลังทุกคนเลย นะฮะ เนี่ย นะครับ ตัวตัวทาเคโอะก็ไม่รู้ใช่ไหม ตัวสุนัขวะก็เลยบอกว่าใครๆก็ต้องไม่อยากคบกับผู้หญิงที่มาว่าเพื่อนว่าไม่ดี เนี่ยครับโอ้โหคำพูดก็โคตรเท่เลยนะ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าสมมติว่ามีเพื่อนซีสนิทกันมากแล้วผู้หญิงเนี่ย ที่ทาเคโอะชอบเนี่ยไปพูดไม่ดีอ่ะพูดนินทาลับหลังอ่ะว่าลับหลังอ่ะ นะครับ ตัวตัวเราที่รู้ว่าว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้ไปว่าเพื่อนเราอ่ะ เราก็จะไม่ชอบผู้หญิงคนนั้นไปด้วย และเนี่ยก็คือสาเหตุว่าทำไมไอ้ตัวสุนัขวะถึงปฏิเสธผู้หญิงทุกคนที่มาสารภาพรักกับมัน เพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนนั้นน่ะ ไปนินทาเพื่อนมันลับหลังนั่นเองโอ้โหเป็นไง โคตรเท่อะคือแบบอ่านแล้วโอ้โหมันเท่นะมันไม่ได้เท่แค่ หน้าตาหล่อแล้วก็เท่นะแต่ว่าจิตใจมันโคตรเท่เลยนะ นะครับ คือพออ่านแล้วเออรู้สึกแบบเฮ้ย เรื่องนี้มันดีว่ะมัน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 ประทับใจนะในในความคิด แล้วก็ใน ในความรักเพื่อนนะครับการที่แบบเราเลือกเพื่อนมากกว่าผู้หญิงอ่ะเออคิดดูแล้วกันนะฮะ ทีนี้ทำไงตัวทาเคโอะก็ไม่เชื่อนะครับ ก็เลยเอางี้แล้วกัน นะฮะ ในวันที่นางเอกมาหาอีกรอบหนึ่งยามาโตะมาที่ห้องนะครับ ทาเคโอะไปแอบใต้เตียงแล้วนะฮะทีเนี้ยสุนาคาวะก็จะพยายามแบบ ถามแล้วว่าให้ตัวนางเอกให้ตัวยามาโตะเนี่ยพูดออกมาให้ชัดๆเลยให้ทาเคโอะได้ยินเลยว่า ตัวยามาโตะเองเนี่ยชอบใครนะครับ อ่า ในตัวเขาก็คุยกันนะนะปกติก็คุยคุยกันจนนำเข้าสู่เรื่องเขาก็บอกว่า เออฉันไม่อยากตัดใจหรอกนะครับหลังจากที่ร้องไห้วิ่งหนีมานะครับ ยังไงก็ชอบไปแล้วชอบมากด้วยนะ สุนาคาวะบอกเอาพูดอีกทีสิ <laughs> ชอบนะสุนาคาวะก็ชอบใคร ก็ชอบทาเคโอะคุงนะสินี่อ่าสารภาพมาแล้วนะครับตะโกนลั่นเลยนะครับแต่หน้าแดงด้วยความเขินอายนิดหน่อย นะฮะ เห็นไหมนายเองก็สารภาพ ไปซะนะฮะก็บอกทาเคโอะบอกว่า <laughs> ให้สารภาพไปบ้างซะนะ นี่ก็ตกใจครับว่าเออทาเคโอะอยู่ใต้เตียงนะครับเขินหน้าแดงเลยนะฮะ แต่ก็ไหนๆก็รู้แล้วก็เลยสารภาพไปเลยนะครับตัวทาเคโอะก็บอกว่าฉันชอบเธอตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะฮะ นี่ ตัวสุนาคาวะบอกจบสิ้นภารกิจแล้ว <laughs> ชิลแล้วนะฮะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสองคนนี้ต่อไปนะครับหลังจากที่รู้ความรู้สึกของกันและกันแล้วนะครับ อ่ะผ่านมาประมาณครึ่งเล่มนะกว่าที่จะ ลงเอยกันด้วยความรู้สึกที่พระเอกกับนางเอกได้รู้แล้วว่าต่างคนก็ต่างชอบกันนะครับ หลังจากนี้เนี่ยมันจะมีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นระหว่างความรักของสองคนนี้นะครับ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่จะ มีความฮาความ ซึ้ง อะไรเกิดขึ้นในระหว่างทางนะครับจนไปถึงเล่มสุดท้ายเนี่ยก็ ใครที่อยากรู้ก็ลองหาติดตามซื้ออ่านกันเนาะในเรื่องนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นแค่เนื้อหาคร่าวๆที่เอามาพูดเกริ่นไว้ให้เผื่อ ใครที่กำลัง อยู่ในช่วงเทศกาลความรักวาเลนไทน์นะครับแล้วอยากจะอ่านการ์ตูนมังงะสักเรื่องนึงที่มันอินกับกระแสนะครับในวันนี้เนี่ยก็ขอแนะนำเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านจบแล้วจะปวดตับไหม <laughs> นะครับเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปลายทางตอนจบเป็นยังไงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวก็จะต้องตามอ่านนะครับในเวลาว่างนะเพราะอ่านเล่มแรกแล้วรู้สึกว่าเออหัวใจฟูครับนะครับใครที่อ่านเรื่องนี้แล้วอ่านไปยิ้มไปช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะครับใครที่เคยอ่านเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไงลองบอกหน่อยนะครับ เป็นแนวทางหน่อยเนาะจะได้เตรียมตัวเตรียมใจเพราะคิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นแนวแนวเล่มแรกแล้วรู้สึกว่าเอออ่านแล้วอ่านไปยิ้มไปได้นะครับนั้นตรงกับช่วงเทศกาลความรักสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พอดีก็ขอเอาเรื่องนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลอง หาอ่านกันดูแล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แหละนะฮะบ๊ายบายสำหรับคลิปหน้านะครับจะมีอะไรมาให้ติดตามก็คอยติดตามกันขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ